คลิปนี้เราจะมาทำเครื่องดื่มกันบ้างนะคะ วิธีทำง่ายมาก ใช้วัตถุดิบไม่กี่อย่างเท่านั้นเอง เลียนแบบโกโก้อาม่าค่ะ รับประกันหวานมันอร่อย แต่ว่าอย่ากินเยอะเนาะ อาจทำให้เกิดโรคอ้วนเบาหวานความดันบลาบลาบลา เน้นกินอาหารให้ครบห้าหมู่ดีกว่า กินแค่พอหายอยากนิดๆหน่อยๆพอเนาะ เอาละค่ะ ไปเริ่มลงมือทำกันเลย เริ่มต้นนะคะ จะมาทำตัวโกโก้เหนียวกันก่อนค่ะ ไม่รู้จะเรียกอะไร เรียกโกโก้เหนียวไปก่อนเนาะ ใช้นมข้นหวานหนึ่งกระป๋องค่ะ ยี่ห้ออะไรก็ได้ ถัดมาผงโกโก้ค่ะ ยี่ห้ออะไรก็ได้ เลือกแบบไม่มีน้ำตาลนะคะ วันนี้ป้าใช้ตัวโกโก้ริชตัวนี้เหมือนเดิมค่ะ เหตุผลเดียวเลยหาซื้อง่ายราคาไม่แพงค่ะ มีขายที่แมคโคร หรือร้านวัตถุดิบเบเกอรี่ ใส่ผงโกโก้ลงไป สองถึงห้า ช้อนพูนๆค่ะ ถ้าจะชั่งก็ประมาณ ยี่สิบถึงห้าสิบ กรัม ถ้าจะใช้ถ้วยตวงก็ประมาณเกือบเกือบเศษหนึ่งส่วนสี่ถ้วยตวงถึงครึ่งถ้วยตวง คือตรงนี้เนี่ยต้องบอกว่าอยู่ที่ความชอบค่ะ ถ้าชอบข้นก็เพิ่มปริมาณผงโกโก้ลงไปได้เลยค่ะ จะใส่มากกว่า ห้าสิบ กรัมก็ได้ แต่ถ้าไม่ชอบข้นมากรู้สึกมันเหนียวเกินไปกินยากหรือว่ามันขมเกินไปก็ลดปริมาณผงโกโก้ลงมานะคะ นำขึ้นตั้งไฟอ่อนค่ะ แล้วคนจนกระทั่งส่วนผสมเข้ากันดี ป้าคะหนูไม่อยากตั้งไฟได้ไหมคะ จริงๆมันก็ได้แต่ว่าการตั้งไฟอ่อนๆนะคะ มันจะช่วยให้ผงโกโก้กับนมข้นหวานเนี่ยมันละลายเข้ากันได้ง่ายขึ้น อย่างอันเนี้ยป้าใส่ผงโกโก้ไปห้าช้อนพูนๆนะคะ ก็อาจจะคนเข้ายากนิดนึง แต่ถ้าแบบใครใส่ผงโกโก้น้อยกว่านี้ใส่สองช้อนใส่สามช้อนอะไรอย่างเงี้ย อาจจะไม่นำขึ้นตั้งไฟก็ได้ค่ะ เดี๋ยวคนพอเข้ากันนะคะ ก็ปิดเตาได้เลยค่ะ นำไปใช้งานได้เลย ไม่ต้องตั้งไฟนานค่ะ เดี๋ยวส่วนผสมมันจะข้นเหนียวเกินไปตักยากกินยาก อ่า ในหม้อนี้ก็คือใส่ผงโกโก้ลงไป ห้า ช้อนพูนๆนะคะ มันก็จะมีความข้นหนืดประมาณนี้ค่ะ ถ้าไม่ชอบถ้ามันเหนียวเกินไปเนี่ย ก็ลดปริมาณผงโกโก้ลงนะจ๊ะ หรือว่าถ้าสมมติทำเสร็จแล้วเพิ่งจะรู้ตัวว่าโอ๊ยมันข้นไปฉันไม่ชอบ เติมนมข้นหวานลงไปผสมเพิ่มได้เลยค่ะ ไม่มีปัญหา เนี่ยเดี๋ยวเขาเย็นตัวลงนะ เขาจะข้นกว่านี้อีกนิดนึงค่ะ ในกระป๋องนี้นะคะ มาจากการใช้ผงโกโก้ประมาณ สองช้อน สามช้อนค่ะ ก็จะเหลวขึ้นเห็นไหมคะ ก็จะไหลแล้วก็ราดได้ง่ายขึ้น อย่างที่บอกนะตรงนี้แล้วแต่ความชอบ การทำเป็นเครื่องดื่มก็ง่ายมากๆเลยค่ะ ตักน้ำแข็งใส่แก้ว ที่เห็นอยู่นี้เป็นแก้วขนาด สามสิบสอง ออนซ์นะคะ ใส่นมข้นจืดลงไปประมาณครึ่งกระป๋องหรือ หนึ่งร้อยหกสิบ กรัม ถ้าไม่มีหรือไม่ชอบนมข้นจืดสามารถใช้เป็นนมสดรสจืดแทนได้ จากนั้นนำตัวโกโก้เหนียวที่เราเตรียมไว้แล้วราดลงไปเลยค่ะ ชอบมากใส่มากชอบน้อยใส่น้อยนะคะ โกโก้เหนียวหนึ่งสูตรจะใส่เป็นเครื่องดื่มได้ประมาณ อื สองถึงสาม แก้วอะค่ะ มันขึ้นอยู่กับว่าเราแบบใส่เยอะใส่น้อยแค่ไหนนะคะ ตอบยากเหมือนกันแล้วแต่ความชอบ ถ้าใส่โกโก้เหนียวน้อยหน่อยก็อาจจะได้สัก สี่ห้า แก้วได้อยู่ค่ะ เวลากินนะคะ ก็คนก่อนกินก็จะดีค่ะ เพราะว่าด้านล่างเขาจะจืดแล้วด้านบนเนี่ยมันก็จะหวานนะคะ ถ้าอยากจะตักกินก็ได้นะ ไม่คนก็ได้ไม่ว่ากันค่ะ แล้วแต่ชอบ ถัดมามาดูต้นทุนวัตถุดิบกันบ้างค่ะ แต่ต้องบอกก่อนนะว่าต้นทุนวัตถุดิบเนี่ยป้าจะคิดให้แบบ ไม่เป๊ะนะคะ เพราะอย่างที่บอกบางคนน่ะใส่ตัวโกโก้เหนียวมากน้อยแตกต่างกัน ใช้ปริมาณผงโกโก้แตกต่างกัน ดังนั้นถ้าใครจะทำขายแนะนำว่าให้ไปชั่งให้แน่นอนอีกทีนะคะ ว่าตัวเองเนี่ยชอบความเข้มข้นที่ประมาณไหนแล้วค่อยคิดต้นทุนวัตถุดิบใหม่ อ่ะ มาดูกันแบบต้นทุนวัตถุดิบต่อหนึ่งสูตรกันก่อนนะคะ ตัววัตถุดิบโกโก้เหนียวค่ะ นมข้นหวาน หนึ่ง กระป๋อง ยี่สิบเอ็ดบาทห้าสิบสตางค์ อยากลดต้นทุนใช้นมข้นหวานแบบถุงนะคะ มันจะถูกลงค่ะ ผงโกโก้แบบไม่มีน้ำตาลค่ะ ป้าใช้ของโกโก้ริชนะคะ หนึ่งถุง ห้าร้อย กรัม หนึ่งร้อยเจ็ด บาท เดี๋ยวป้าจะคิดไปแบบว่าใช้ผงโกโก้ ห้าสิบ กรัมต่อสูตรเลยนะคะ เป็นแบบที่ค่อนข้างเหนียวหน่อย ใครใช้น้อยกว่านี้นะคะ ก็คำนวณต้นทุนวัตถุดิบใหม่เองอีกทีนะจ๊ะ มันก็จะถูกลง ถ้าใช้ผงโกโก้ ห้าสิบ กรัม ต้นทุนค่าผงโกโก้จะอยู่ที่ สิบ บาท เจ็ดสิบ สตางค์ รวมต้นทุนวัตถุดิบ หนึ่ง สูตรสำหรับตัวโกโก้เหนียวค่ะ จะอยู่ที่ สามสิบสอง บาท ยี่สิบ สตางค์ ลองมาดูตัวต้นทุนวัตถุดิบรวมต่อแก้วกันบ้างนะคะ อันนี้ต้องย้ำเลยนะคะว่าคำนวณให้ดูคร่าวๆ ต้องไปคำนวณใหม่กันเองอีกทีนะ เพราะว่าปริมาณนมข้นจืดที่เติมลงไป ปริมาณผงโกโก้ที่ใช้ ปริมาณโกโก้เหนียวที่ใช้ไม่เท่ากันค่ะ รวมถึงขนาดของแก้วก็อาจจะแตกต่างกัน อ่ะสมมุติว่าโกโก้เหนียวหนึ่งสูตรทำได้สามแก้ว แก้ว สามสิบสอง ออนซ์นะคะ ต้นทุนวัตถุดิบสำหรับตัวโกโก้เหนียวหนึ่งแก้วจะอยู่ที่ สิบ บาท เจ็ดสิบสาม สตางค์ แก้วและฝา สามสิบสอง ออนซ์ ป้าซื้อมาตกชุดละ หนึ่งบาท แปดสิบ สตางค์ น้ำแข็งตีไป สอง บาทค่ะ นมข้นจืดป้าใช้ของทีพอตนะคะ หนึ่งกระป๋องเนี่ยมันตก สิบแปด บาท หนึ่งแก้วใส่ประมาณครึ่งกระป๋องก็ เก้า บาท แต่ว่าบางคนเขาก็จะใส่น้อยกว่านี้นะคะ ต้นทุนมันก็จะต่ำลง อ่ะ ถ้าใส่ตามนี้อันนี้คือคิดแบบค่อนข้างเวอร์เลยนะ ก็ต้นทุนวัตถุดิบ หนึ่งแก้วจะอยู่ที่ ยี่สิบสาม บาท ห้าสิบสาม สตางค์ค่ะ และแน่นอนนะคะ เหมือนเดิมต้นทุนที่คิดให้คิดเฉพาะวัตถุดิบตามรายการที่ได้แสดงไว้แล้วเท่านั้น ยังไม่รวมค่าที่ค่าแรงค่าแก๊สค่าน้ำค่าไฟค่าถุงค่าห่อค่าจีปาถะค่าหลอดค่านู่นนี่นั่นค่าสติกเกอร์ติดแก้วนะจ๊ะ ใครจะทำขายต้นทุนพวกนี้ไปคำนวณเพิ่มกันเอาเองเด้อ แล้วสุดท้ายอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ป้านะจ๊ะ วันนี้ลาไปก่อน บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ